คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมาไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงอายอย่าเว้าอ้อแอ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ คุณนิรันดร์นะคะ ได้แนะนำเมย์เข้ามาค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิรันดร์มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงตาฮักแท้ค่ะ ก็ร้องโดย ZamioP นะคะ featuring กับน้องพิมเคค่ะ น้องพิมเป็นสาวไทยเลยนะคะ เพลงนี้ก็ปล่อยมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เพลงนี้นะคะจะเพราะแล้วก็จะสนุกแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องนะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้อง แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง ZamioP ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ภานุวงศ์เรคคอร์ดค่ะ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมาไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงอายอย่าเว้าอ้อแอให้เป็นตาสังเฮ็ดมาลอมาแลจะฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเออ
มักเจ้าเดคือน่าฮักแท้เด
เสียงดีทั้งสองคนเลยค่ะ
มักเจ้าแหงจะมาเป็นตาแพ
อยากได้มาเป็นแฟนอยากได้มาควงแขนสองแก้มแดงแดงเจ้าเป็นตาแพงเหตุจังใดอ้ายมักเจ้าแหงน่าฮักหลายเด้น้องคำแพงเพียงเจ้าเว้านำอ้ายก็ดีใจแหง
อายอย่ามาปากหวานน้องรออายตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าอายบ่ได้หักกันแค่มาโยกย้ายให้คิดและฝัน
น่าฮักคู่ขี้งูงี้เหลือเกินเวลาเจ้ายิ้มมาหัวใจหวั่นไหวเกิน
ถึงว่าพี่จะโดนใจแต่หนูก็ยังไม่ไว้ใจเพราะหนูก็จะเสียใจเหมือนในละครช่องเจ็ดไงน้องบ่เคยมีผู้บ่าวตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวน้องกินข้าวเหนียวและเว้าลาวในทุกค่ำคืนยังนอนหนา
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงงั้นมาฟังอ้ายแน่เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมาไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหล
ว คน อีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงไออย่าเว้าอ้อแอให้เป็นตาสังเฮ็ดมาลอมาแลจากฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเออ
ถ้าว่าไอ้นั้นได้เจ้านั้นมาเป็นแฟน อ้ายจะบ่ทิมให้เจ้านั้นต้องเจ็บแค้น เพราะว่ายิ้มของเจ้ามีมนต์สะกดเลยมันเป็นเรื่องที่บ่ตลกฝันเห็นเจ้าในทุกๆบทในคอยลบไปมันคงบ่หมด
อายอย่ามาปากหวานน้องรออายตั้งแต่เมื่อวานหรือว่าอายบ่ได้หักกันแค่มาโยกย้ายให้คิดและฝัน
น่าฮักคู่ขี้งูงี้เหลือเกิน เวลาเจ้ายิ้มมาหัวใจหวั่นไหวเกิน
ถึงว่าพี่จะโดนใจแต่หนูก็ยังไม่ไว้ใจเพราะหนูก็จะเสียใจเหมือนในละครช่องเจ็ดไงน้องบ่เคยมีผู้บ่าวตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวน้องกินข้าวเหนียวและเว้าลาวในทุกค่ำคืนยังนอนหนา
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงหันมาฟังอ้ายแน่
ว
เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมาไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงไออย่าเว้าอ้อแอให้เป็นตาสังเฮ็ดมาลอมาแลจากฮักแท้ฮักจริงเอาให้แน่แน่อายเออ เอาให้แน่แน่อายเออ
Some of me on the beat. Oh, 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 oh.
นี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงตาฮักแท้ค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะเพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเพราะมากๆเลยค่ะทั้งน้องซามิโอพีแล้วก็น้องพรีมนะคะเขาร้องกันผสมผสานกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสื่ออารมณ์ออกมาโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นแนวจีบๆกันน่ารักดีค่ะนี่นะคะทั้งร้องทั้งแรปนะคะแล้วก็เสียงน้องพรีมนะคะหวานมากๆเลยค่ะแล้วก็เพลงนี้นะคะซามิโอพีเขาก็ทำ beat เองแล้วก็แต่งเพลงเองด้วยค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะเพลงนี้นะคะก็จะเป็นแนวจีบๆกันค่ะก็เป็นเพลงที่ตะมุตะมิเลยนะคะผู้สาวนะคะเขาก็ไม่กล้าเนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าอ้ายเนี่ยจะมาหลอกหรือว่ามาจริงใจด้วยไม่รู้ว่ามาฮักแท้หรือว่ายังไงเนาะเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนเป็นสาวเนี่ยนะคะไม่เคยมีแฟนเลยไม่เคยมีใครมาจีบเลยค่ะก็กลัวเนาะกลัวว่าอ้ายเนี่ยจะมาหลอกนะส่วนผู้บ่าวของเรานะคะเห็นผู้สาวแล้วก็เหมือนโดนต้องมนเลยค่ะหลงรักเลยนะคะเพราะว่าเจ้าเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักแล้วก็ยิ้มหวานด้วยค่ะเป็นตาฮักแท้เลยนี่นะคะก็เพลงนี้นะคะก็น่ารักมากๆเลยค่ะเป็นเพลงที่คนกำลังมีความรักกับคนจีบๆกันเนาะใครนะคะที่กำลังมองหาความรักอยู่นะคะหรือว่ากำลังจีบๆกันนะคะเมย์ก็ขอให้จีบติดแล้วก็เป็นแฟนกันเลยนะคะขอให้เจอรักแท้เจอกับรักที่สมหวังค่ะนี่นะคะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงที่ฟังส สบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของลาวมากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเพลงของลาวนะคะ เขาฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะเมย์ก็ขอให้เพลงเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะนี่นะคะ บรรยากาศการถ่ายทำนะคะเขาก็ถ่ายทำกันบริเวณแบบสวนสาธารณะเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เข้ามาน่ารักดีค่ะนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องๆนะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง Zamio P เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิรันดร์มากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะ เพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ วันนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ bye bye โชคด
คนีอีหยังมาเป็นตาฮักแท้โอ้ไม่แก้มแดงหันมาฟังอ้ายแน่ เจ้าเป็นตาฮักและผู้อื่นในบ่แค่อยู่ที่อ้อมมาไม้ก็มีแต่เจ้าหันแหละ
คนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้ถ้าไอฮักน้องจริงอายอย่าเว้าอ้อแอ